จากกรณีที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนทางหลวงสุวรรณศรสามสิบสามสายสระแก้วอรัญญประเทศและไปพบเด็กทารกเพศชายอายุประมาณ สองถึงสี่ เดือนนอนอยู่กลางถนนบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว จึงแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามหาผู้เป็นแม่โดยประสานแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลสระแก้วรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ซึ่งต่อมามีการนำภาพและข้อมูลกรณีดังกล่าวไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลประกาศตามหาผู้เป็นแม่และญาติจนกระทั่งมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและมีการแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก โดยกลางดึกที่ผ่านมามีแม่วัย สามสิบ ปีได้มาติดต่อรับเด็กที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสระแก้วโดยได้อ้างว่าเธอออกจากบ้านโดยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แฟนหนุ่มเพื่อจะไปเที่ยวงานกาชาดจังหวัดในตัวอำเภอเมืองสระแก้วก่อนที่จะเผลอหลับและนำมาลูกชายสี่เดือนที่นั่งอุ้มไว้อยู่ระหว่างกลางรถหล่นหายไปกลางทางแต่พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็ไม่พบลูกชายที่อุ้มอยู่กับตัวและไม่ทราบว่าหล่นหายไปตอนไหนก่อนที่จะเลี้ยวรถกลับมาตามหาก็ไม่พบ จากนั้นจึงทราบจากตำรวจว่าลูกอยู่ที่โรงพยาบาลสระแก้วในเวลาต่อมา ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วได้มารับตัวเด็กไปรักษาโดยมีร่องรอยบาดแผลถลอกอยู่ที่ศีรษะเพียงเล็กน้อยและพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วตำรวจจึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่าเป็นเด็กชายอายุสี่เดือนสวมเสื้อสีน้ำเงินและสวมใส่แพมเพิร์ส จากนั้นจึงไปตรวจสอบยังจุดที่รับแจ้งว่าพบเด็กต่อมามีชายหญิงคู่หนึ่งได้เข้ามาสอบถามจึงทราบว่าเป็นพ่อแม่ของเด็กก่อนตำรวจจะแจ้งให้เดินทางไปยังโรงพยาบาล ส่วนในเรื่องของคดีนั้นทางตำรวจจะตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด ซึ่งหากพบว่าเป็นการจงใจทิ้งเด็กทางตำรวจต้องดำเนินคดีอาญากับแม่เด็กต่อไป ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน วันนี้ที่ลานพุทธศิลาลาดมงคลเฉลิมพระเกียรติอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ ในกองตรีไตรรัตน์เครือบุตรดีมหาโชคในอำเภอศิลาลาด นำคู่รักจัดกิจกรรมในโครงการจดทะเบียนสมรสสักการะพระใหญ่ปลูกไม้มงคลครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์โดยมีนายสวรรค์วรโพธรักษาราชการปลัดอาวุโสอำเภอศิลาลาดนำคู่รักคู่บ่าวสาวเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนห้าคู่ท่ามกลางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมในพิธีและเป็นสักขีพยาน โดยภายในงานมีพิธีไหว้พระรับศีลการถวายสังฆทานโดยมีพระครูสิริบุญกิจเจ้าคณะอำเภอศิลาลาดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นอกจากนี้ยังมีพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์สักการะศาลหลักเมืองอำเภอศิลาลาดและพระพุทธศิลาลาดมงคล พิธีรดน้ำสังการจดทะเบียนสมรสและมอบทะเบียนสมรสกรอบทองแก่คู่รักทั้งห้าคู่พร้อมร่วมกันปลูกต้นไม้มงคลคือต้นมั่งมีสีสุขบริเวณหน้าพระใหญ่ในโอกาสนี้นายอำเภอศิลาลาดจะได้มอบของที่ระลึกเป็นหอมแดงศรีสะเกษตามนโยบายรักใครให้หอมของนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งทางเจ้าบ่าวยังได้แสดงความรักด้วยการหอมแก้มเจ้าสาวอีกด้วย บุญทันสุศรีวัน รายงาน นายชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในการแถลงข่าวผลการดำเนินงานตามแผนป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครพนมในชื่อยุทธการฟ้าสางที่ฝั่งโขงโดยมีเจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการแถลง ทั้งนี้จังหวัดนครพนมได้จัดทำแผนป้องกันและปราบปรามยาเสพติดขึ้นเพื่อบูรณาการหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ใช้เป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานด้านยาเสพติดภายใต้ยุทธการฟ้าสางที่ฝั่งโขงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ตรวจยึดยาบ้าถึง สี่ กระสอบบริเวณริมน้ำโขงในพื้นที่บ้านเหล่าสวนกล้วยหมู่ที่สี่ ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม แต่คนร้ายเป็นชาย ห้า คนได้หลบหนีไปโดยทางเรือข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาว โดยในวันเดียวกันกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้เรียกตรวจสอบชายขับขี่รถจักรยานยนต์บริเวณบ้านดอนสับฝางหมู่ที่ห้า ตำบลโพนทอง อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมแต่ชายคนดังกล่าวขับขี่หลบหนีไปได้ทิ้งไว้เพียงยาเสพติดจากการตรวจสอบพบว่าเป็นยาบ้า สิบห้า ถุงตรวจนับได้ สามพัน กับ สิบเอ็ด เม็ด โดยจากการดำเนินงานในห้วงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันด้านการปราบปรามได้มีการปิดล้อมตรวจค้นยึดจับกุมทำลายเครือข่ายยาเสพติดทั้งในและนอกพื้นที่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครั้งได้ผู้ต้องหา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คนของกลางยาเสพติดเป็นยาบ้า สามล้านหนึ่งแสนสามพันสองร้อยห้าสิบ เม็ดไอซ์ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมกัญชาอัดแท่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบห้า กิโลกรัมและยึดทรัพย์แล้วจำนวน สิบเอ็ด ราย พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน นายสุภกิจใจสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองนครนายกพร้อมด้วยนายสิทธิชัยกิตติธเนศวรอดีตสสนครนายกที่ปรึกษานายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองนครนายกจัดการประชุมประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผู้ค้าขายในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก ที่บริเวณอาคารโดมสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเทศบาลเมืองนครนายก ทั้งนี้เพื่อชี้แจงนโยบายการปรับปรุงการพัฒนาตลาดสดในปัจจุบันโดยมีโครงการก่อสร้างตลาดใหม่ในพื้นที่เดิมที่ต้องใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณหนึ่งปี และได้วางแผนการย้ายตลาดชั่วคราวไปอยู่ในพื้นที่แปดไร่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าโลตัส ให้ผู้ค้าขายได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าได้ตามปกติ ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้มีนายสิทธิชัยกิตติธเนศวรได้ขึ้นชี้แจงความเป็นมาของตลาดและเตรียมแผนในการพัฒนาให้ที่ประชุมรับทราบโดยนายกเทศมนตรีได้ชี้แจงการวางแผนการดำเนินงานตามขั้นตอนเพื่อให้โอกาสแก่ผู้ค้าขายที่สำรวจไว้ราวกว่า เก้าร้อย รายที่ขึ้นทะเบียนไว้โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยหลังจากการประชุมประชาพิจารณ์แล้วทางเทศบาลเมืองนครนายกจะเร่งดำเนินการหารือเพื่อดำเนินการก่อสร้างตลาดใหม่แห่งนี้ต่อไป เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่รายงาน ได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อดำเนินงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพประชาชน ระหว่างกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพโดยนายเกิดโชคเกษมวงศ์จิตรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดหรือชสอโดยรองศาสตราจารย์พิเศษพลโทดรวีระวงศ์สรรประธานกรรมการ ซึ่งมีพลตำรวจโทบรวิทย์ลิปิพันธ์กรรมการดำเนินการในฐานะประธานคณะทำงานการจัดตั้งสำนักกฎหมายและศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชสอได้กล่าวถึงความมุ่งหมายของการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานด้านการคุ้มครองจากนั้นร่วมกันเปิดป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนบริเวณด้านหน้าทางเข้าชสอพร้อมเยี่ยมชมศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งตั้งอยู่บนชั้นที่ห้าอาคารสำนักงานชสอทั้งนี้คณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ สี่สิบเก้า มีแนวนโยบายด้านกฎหมายรวมถึงการให้ความร่วมช่วยเหลือสหกรณ์สมาชิกในการดำเนินคดีต่างๆโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งชสอได้เห็นความสำคัญในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทการปกป้องสิทธิของขบวนการสหกรณ์การลดความขัดแย้งเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างคู่กรณีและความสมานฉันท์ขึ้นในสังคมชสอจึงได้ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ได้มีความมุ่งหมายเพื่อสร้างการรับรู้กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแก่สมาชิกชุมนุมสหกรณ์เจ้าหน้าที่ของรัฐประชาชนการบังคับใช้กฎหมายเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นการเข้าถึงบริการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผ่านระบบสารสนเทศที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพและมีการพัฒนาระบบให้มีมาตรฐานการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ทีมข่าว Tiger News รายงาน